ได้รถที่หายากและเป็นสี limited นะฮะ คันนี้เนี่ยมาด้วยเบนซ์สีแดงบอกเลยว่ามีน้อยมากๆนะในเมืองไทยนะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็น Mercedes-Benz ครับ CLS 250D AMG Premium นะฮะ 2016 ครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่แพงมากๆนะ ป้ายแดงเกือบ 5 ล้านบาทนะฮะ แล้วก็พิเศษตัวนี้เนี่ยมาด้วยสีแดงนะ สีนี้ต้องเพิ่มเงินเป็นแสนนะฮะ รถศูนย์ BENZ THAILLAND ด้วยนะฮะ มือเดียว 80,000 โล เดี๋ยวมาดูความสวยงามคันนี้บอกเลยว่าโดดเด่นแน่ๆนะฮะ ต้องบอกว่าข้างหน้าเนี่ยสวยมากด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะฮะ AMG แล้วดูไฟหน้าสิ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-beam ที่แบบสวยมาก คุณดูเม็ดไฟแบบแต่ละอันนะฮะ คือเบนซ์ตัวท็อปที่แบบสวยที่สุดแล้วเป็นรุ่นท็อปสุดนะ หล่อหล่อมากใครขับรุ่นนี้แล้วเป็นทรงคูเป้นะ AMG คูเป้เครื่องดีเซล ประหยัดน้ำมัน ดูดิ สวยมาก คุณดูรูปทรงเป็นรถที่ยาวใหญ่นะ แล้วเป็นทรงคูเป้ ตัวล้อครับ ล้อเนี่ยเป็นล้อ AMG นะ มาพร้อมยาง Pirelli ขอบ 19 ครับ โอ้โห ยางเบ้อเร่อเลยนะฮะ ตัวนี้ให้ยางปี 2021 ครับ ยางปี 21 ตัวเบรกครับ เป็นเบรก Mercedes-Benz นะฮะ เป็นเบรกของ Benz เลยนะ เบรก AMG นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ชุดแต่งจัดเต็มนะ โห คันละ 5 ล้าน ตอนนี้เหลือแค่ล้านกว่าบาทนะ ถูกมากๆ สภาพดีดูดิ สีนี่คือเด่นมากนะครับ มี Comfort Access 4 ประตู มีกล้อง 360 องศาแล้วนะฮะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง หลังคาเนี่ยเป็นหลังคาซันรูฟเปิดปิดได้ไฟฟ้า ทุกอย่าง perfect ไม่มีชนแน่นอน น็อตเดิมหมด เข้าศูนย์ตลอดนะฮะ โอ้โห หล่อ มาดูท้ายก่อน ต้องบอกว่าใครขับตามหลังต้องมีมอง เพราะว่าสวยจริงๆ ด้วยดีไซน์ไฟท้ายนะฮะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะ เป็นเอกลักษณ์ของ CLS เลยนะครับ โลโก้ 250D นะฮะ ปลายท่อ diffuser เป็นโครเมียม ปลายท่อคู่ สวยงามมากนะ มีเซ็นเซอร์ มีกล้องมองหลังนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูท้ายหน่อย นี่ โห กว้างมาก ลึกมากครับ นี่คือโคตรหรู แล้วข้างในนี่โห ใหม่กิฟนะฮะ ต้องบอกว่าสภาพเนี่ย เหมือนป้ายแดงครับ เพราะว่าเจ้าของรักรถคันนี้มากๆนะ ตอนซื้อป้ายแดงเนี่ยโห ยากนะที่จะซื้อรุ่นแบบนี้นะ นี่ เดิมๆมียางอะไหล่นะ ต่างๆดูดิ โครงสร้าง ผมให้ดูโครงสร้างก่อน ตะเข็บเดิมหมดนะครับ ไม่มีพ่นสีใหม่นะฮะ นี่เดิมๆ แล้วดูซอกด้านในนะฮะ น็อตเดิมครับ ฝาท้ายน็อตอะไรไม่แกะนะฮะ ตัวนี้ให้ฝาท้ายไฟฟ้า นี่ มียางอะไหล่อะไรพร้อมออกต่างจังหวัดได้ นี่นะฮะ เดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างนะฮะ ตัวนี้ตามร่องมันจะปิดด้วยพลาสติกหมดเลยนะ ต้องบอกว่าเขาทำมาเรียบร้อยจริงๆนะ แต่ว่าดูตะเข็บฝาโปร่งก่อน ปอนไล่ฝาโปร่ง ตะเข็บเดิมนะ บอกเลยว่าไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะ มีประวัติศูนย์เช็คได้นะ มี book service นะฮะ นี่ปิด นี่ดูทรงกันชนก่อนถ้าตัว AMG เนี่ยมันจะมี กันชนมันจะมีทรงของมันที่ดูดุดันนะฮะนี่ด้านขวาเป็นไง ยาวใหญ่ดูพรีเมียมแล้วดูมือจับต่างๆ ตัดด้วย โครเมียมนะฮะมี Comfort Access ทั้ง 4 ประตูคือออปชั่นจัดเต็มขอบกระจกเนี่ย เป็นแบบสีเงินนะฮะสวยงามแล้วนี่ฮะประตูแบบ frameless door นะฮะ บันได Mercedes-Benz นะฮะโอ้โหสวยจริงแล้วที่นี่ผมชอบภายในเป็นสีน้ำตาลอ่ะคอนโซลอ่ะซูมเอามาหน่อยนิดนึงนะนี่ให้ดูคอนโซลว่ามันเป็นสีน้ำตาลที่แบบตัดดำดูแบบผู้ดีมากนะแล้วนี่ คอนโซลเขานะคุณดูดิมันไม่ใช่ดำธรรมดามันเป็นดำแบบ มีความมีลวดลายของเหมือนลายไม้นิดนึงอ่ะคือดูแบบหรูจริงๆนะสีดูหรูอ่ะนะแล้วก็ในส่วนของปุ่มสตาร์ทไฟหน้าออโต้เบรกมือไฟฟ้าอะไรมีมาให้ครบนะฮะอ่ะ AMG ก็จะได้พวงมาลัยแบบท้ายตัดครับท้ายมันจะตัดนิดหนึ่งเป็น AMG นั่นเองนะฮะตัวนี้มี Paddle Shift Multifunction ครบนะฮะอ่ะดูหน้าปัดเรือนไมล์มีทั้งหมด3ช่องนี่ดูดิดูสปอร์ตมากตรงกลางครับเลขไมล์อยู่ที่ 84,000 โล โอ้โห ไม่น้อยนะผมบอกให้นะฮะอ่ะซูมเอาออกมานิดนึงอันนี้ ดูจอนะฮะจอเขาก็จะเป็นจอใหญ่นะครับ โอ้โหมีกล้องรอบคันนะฮะแล้วก็นี่ ดูนาฬิกาเบนซ์ครับสวยงามมากผมชอบ detail ของคอนโซลเขาอะคุณดูดิเวลาคอนโซลมาโดนแดด มันจะมีความเหลือบแบบ อมเหมือนเห็น detail ของลายไม้เยอะขึ้นเห็นไหมคือดูสวยงามจริงๆอะแพนไปเลย สวยมากๆนะดูดิเบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory ปรับไฟฟ้าแล้วดูดิเบาะ ผมชอบมากสีเบาะโคตรสวยเลยนะนี่ ไงดูเบาะคนขับด้วยไม่มีขาดนะฮะให้ดูปีกเบาะทั้งหมดนะฮะต้องบอกว่า สภาพเนี่ยสมบูรณ์จริงๆนะกลับมาตรงคอนโซลกลางก็จะเป็น มีพวกระบบวิทยุเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใส่ CD ได้ด้วยนะฮะแล้วก็ล่างลงมาเป็นระบบแอร์ครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ นี่ก็เป็นกุญแจ keyless นะครับ ช่องตรงกลางเห็นไหมให้ดู detail ของลายไม้โคตรสวยเลย นะ มันแบบลวดลายมันดูหรูจริงๆนะนี่ เปิดได้นะฮะ วางแก้วได้2ช่องนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม นี่ก็จะเป็นปุ่มควบคุมวิทยุนะครับแล้วก็ นี่ฮะ โอ้โหใส่ของข้างในเนี่ย นะเสียบ USB ได้นะเสียบชาร์จมือถือเอาไว้ข้างในได้นะครับสวยจริงหลังคาครับ นี่ฮะความหรูหราอยู่ตรงหลังคาซันรูฟก็คือออปชั่นเต็มๆนั่นเองนะครับ ไปดูด้านหลังกันต่อนะ สวยจริงๆอันนี้นะ หายากนะตัวนี้นะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นโฉม facelift แล้วด้วยนะ เป็นโฉมที่ดูดีนะนี่เห็นไหมดูลายไม้ต่างๆ ผม บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบแล้วคอนโซลด้านหลังเห็นไหมมันจะเป็นคอนโซลแบ่งระหว่างคนนั่งด้านซ้ายและขวานี่คือเอกลักษณ์ของ CLS มีแอร์หลังมีช่องเก็บของ คือระดับผู้บริหารมากๆนะ ใส่ ISOFIX ได้นะครับกว้างไหมโคตรใหญ่เลยนะ หรูจริงนะ แค่สีอ่ะ คุณก็ไม่เหมือนใครแล้วนะฮะต้องบอกว่าเป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับ คือ ราศีจับนะคันนี้บอกเลยว่า โดดเด่นแน่นอนนะนี่ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์4สูบครับ 2,100 ซีซีนะฮะต้องบอกว่าเป็นเครื่องดีเซลที่แรงมาก200กว่าแรงม้านะครับนี่ดูสภาพห้องเครื่องต่างๆผมเน้นย้ำเลยว่าน็อตโครงสร้างไม่มีแกะนะน็อตฝาโปร่งไม่มีแกะ น็อตแก้มข้างไม่มีขยับ นะฮะให้ดูได้เลยว่าไม่มีขยับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รับซื้อคืนนะถ้ามีชนหนักน้ำท่วมหรือกอไม้นะครับแล้วดูสภาพที่ผมบอกจุดที่ผมบอกเนี่ยถ้าน็อตไม่มีแกะเนี่ยโอ้โหถือว่า perfect มากๆนะนี่นะฮะ ไล่ฝาโปร่งให้ดูหน่อยว่ารูพรมสวยตะเข็บเดินตรงเป๊ะนะฮะ ไม่เคยชนครับรับประกันได้เลยนะ ใครอยากโดดเด่นนะคันนี้ฮะสีแดงที่แบบ โอ้โหมันเป็นแดงที่สวยมากๆจริงๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับ CLS Facelift คันนี้นะ 250D นะฮะ AMG Coupe นะครับก็สนใจโทร 0874408888 นะครับดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์อยู่ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับสวัสดีครับ